สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง AfterTheMatch นะครับ ประจำวัน อาทิตย์ที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยหลังเกมครับ ก็เชลซีทำได้นะครับ ก็ลุ้นกันค่อนข้างเหนื่อยเลยนะนะครับสำหรับแฟนเชลซีใครๆที่ มีคนที่ตื่นขึ้นมาชมรับชมสดกันนะครับ ก็ ลุ้น ความรู้สึกไปตามๆกันจริงๆครับว่าโอ้โหครึ่งแรกนะครับตอนช่วงที่ โดนนำไป หนึ่งศูนย์ แต่นาทีที่สี่จากแพทริกแบมฟอร์ดที่ยิงเข้าไปลูกนะโอ้โหแบบ ผมว่าง่วง งวงเงียอยู่ว่าตื่นขึ้นมาปุ๊บผมคิดว่าอย่างนั้นเลยนะครับ แฟนเชลซีหลายคนโอ้โหแบบ โอ้โหแบบ อุตส่าห์ตื่นมาเอาอีกแล้วแบบเริ่มจะเซ็งนิดๆหน่อยๆนะครับแบบ ตื่นเลยนะครับ แต่ก็ที่ช็อกก็คือก็น่าจะเป็นแบบพวกบรรดาแฟนบอลอะไรทั้งหลายแหละนะครับที่อ่าที่เข้ามาชมเกมก็โอ้โหโดนแต่สี่นาทีแรกนะครับแต่ว่า พอช่วงนั้นเนี่ยคือแบบเชลซีพยายามบุกแต่ทีนี้ลีดเขาใช้ การโจมตีคือไม่มากจังหวะนะครับเห็นจังหวะที่เขาวินฟิลิปเขาจ่ายอ่ะเขารอแล้วก็แทงให้กับแพทริกแบมฟอร์ด คือลูกเนี่ย อาจจะ อาจจะมีตำหนิเล็กๆนะครับสำหรับเอดูอาร์เมนดี้นะที่อาจจะตัดสินใจแบบเสี้ยววินาทีแบบพลาดไปช่วงนั้นนะครับที่แบบว่าออกมาตัดบอลเลยคือแบบ มันจะตอนที่ บอลปล่อยออกจากเท้าคาลวินฟิลิปนะครับ คือแบบ เมนดี้แบบเหมือนจะนิดหนึ่งอะนะแบบเฮ้ย จะสกัดเลยดีหรือเปล่าหรืออะไรแบบใช้เท้าสกัดเลยแต่ว่าคือมันทำให้พอถึงจังหวะนั้นแล้วแบมฟอร์ดถึงบอลก่อนนะครับมันก็เลยแตะหลบไปได้นิดจังหวะนึงแล้วก็ยิงด้วยซ้ายเข้าไปนะครับ ก็เลยตรงนี้เหมือนกับแบบว่าเชลซีแบบเหมือน คือ เหมือนมวยอะครับขึ้นเวทีมากันแบบเหมือนแบบคือ ยังไม่ถึงกระทั่งกระทั่งว่าแบบพร้อม พร้อมพร้อมที่จะชก เดี๋ยวนั้นนะแต่ว่า คือโดนหมัดไปอ่ะโดนหมัดที่แบบว่าต้องต้องกรรมการต้องแบบเหมือนมา มาเช็คว่าไหวหรือเปล่าห้าม คือประมาณนั้นมาเซไปทีหนึ่งนะครับแล้ว เชลซีกลับมามั่นคงใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับห้านาทีคือตั้งแต่นาทีแรกถึงนาทีที่ห้าเนี่ยเชลซี พยายามจะบุกเลยนะครับแต่ว่าโดนลูกนั้นไปช็อตไปช่วงหนึ่งนะครับ แล้วก็มันมาเป็นเกมเบรกแป๊บหนึ่งครับที่ทางกองหลังของ ลีดส์โรบินคอชนะครับเจ็บไปแล้วเขาส่งเดียโก้ยอเรนเต้ลงมานะครับเบรกไปตรงนั้นน่ะนะครับเป็น เอาเป็นว่าเป็นจุดเล็กๆของเกมแล้วกันนะครับตรงนั้นน่ะนิดหนึ่งครับที่ทำให้แบบ พอเบรกไปแป๊บหนึ่งเชลซีแบบแบบ และแบบนักเตะก็ไปตรงมุมตรงลานผ่าที่ กินน้ำหรือซุมมาน้ำสำรองอะไรคือแบบได้ตั้งสติกันนะครับอ่าได้ตั้งสติกันแบบรูปเกมอุตส่าห์แบบแผนวางไว้ไม่ใช่แบบอย่างเงี้ยคือโดนนำเร็วมันก็ต้องหาวิธีเอาประตูคืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบแผนมันเปลี่ยนไปหมด ก็คงไปแบบคล้ายๆไปปรับ ไปปรับกันแล้วก็คล้ายๆแบบ ตั้งสติกันใหม่แบบตั้งเกมกันใหม่นะครับ พอ ตอนนั้นอ่ะที่ลีดส์เปลี่ยนตัวไปตรงนั้นนะครับจุดนั้นอ่ะผมเชื่อเลยจุดตรงนั้นเลยนะครับ ทำให้เชลซีกลับมีสมาธิแล้วก็ มาทีที่ยี่สิบเจ็ดนะครับลิสเจมเปิดให้ชิลูชาร์จเข้าไปตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ทำให้พอได้ประตูตรงนั้นไปเชลซีเริ่ม ปรับแล้วครับแบบคล้ายๆแบบเริ่ม กลับเข้าสู่เกมของตัวเองแล้วก็ค่อยๆ ทำเกมไปเรื่อยๆแล้วทีนี้คือแบบ ทีนี้ลีดเขาก็ เหมือนกับว่าเขาก็ไม่ได้ผีผาบุกแต่หาจังหวะแล้วกันครับคือการหาจังหวะโจมตีเชลซีแล้วกันเขาเล่นบอลเป็นแบบบอลสไตล์ของพิเศษแบบเขาอะครับของมาเซโล บิเอลซ่านะครับ บอลของเขาเองอะนะครับเล่นไม่มากจังหวะให้แล้วไปแล้วก็พยายามตั้งเกมจากด้านหลังแล้วก็เปิดหาจังหวะเปิดนะครับใช้เขาเวนฟิลิปอะไรเปิดบอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับใช้ความเร็วของลาฟินยาอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็โจมตีแล้วก็ใช้ก็คือคือข้อข้อเสียของลีดส์ ก็คือเขามีกองหน้าเป้าคนเดียวครับแบมฟอร์ดนะครับ คือมันก็เลยโดน แบบคล้ายๆแบบสถานการณ์สามรุมหนึ่งคือกองเต้ลงมาช่วยด้วยแล้วเตียโก้ซิลวาแล้วก็ซูมานะครับ ก็เลย มันทำให้แบบว่า อาจจะทำให้เกมรับเชลซีพอช่วงนั้นนะครับ มีสมาธิมากแล้วแบบอ่าคล้ายๆเริ่มคุมเกมรุกของลีดของลีดยูไนเต็ดอยู่นะครับ ประคองจนจบครึ่งแรกไปนะครับก็เชลซีก็หาโอกาสทำเข้าทำอะไรต่างๆแล้วก็ ครึ่งแรกผมเห็นได้ชัดเลยนะครับ การพูดคุยในโลกโซเชียลของต่างประเทศไม่ว่าจะที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ พุ่งเป้าไปที่คายฮาแวร์ตซ์นะครับ ผมว่าแฟนเชลซี หลายคนก็น่าจะคิดเหมือนกันว่าแบบ คายฮาแวร์ตซ์ฟอร์ม drop ลงไปหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้นะครับ แต่โดยส่วนตัวผมบอกแล้วนะว่า คายฮาแวร์ตซ์เขาต้องปรับตัวนานที่สุดอยู่แล้วแล้ว มันเป็นช่วงที่มันต้องทำให้เขาเสียเวลาในการปรับไปอีกในช่วงที่เขามีโควิดนะครับอ่าตรวจเจอแบบมีโควิด สิบเก้า อ่ะ ที่เขาผลตรวจเป็นผลบวกแล้วต้องกักตัวสิบสี่วันตรงนั้นอ่ะเสียเวลาไปอีกนะครับ ต้องเข้าใจตรงจุดนั้นก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปว่าแบบโอ้โหคายฮาแวร์ตซ์หมดราคาเลยแบบอุตส่าห์ดึงค่าตัวขนาดนี้จะต้องเล่นแบบโหจะต้องแบบ สร้าง Impact อลังการเหมือนบรูโน่ แฟร์นันด์เหมือนเกมที่ แมนยูตามหลังเวสต์แฮมแล้วกลับมาชนะ สามหนึ่ง ก่อนก่อนที่ก่อนเล่นไปก่อนคู่เราอะครับ โอ้เจ้าขนาดนั้นอะไรแบบนี้นะครับแต่บทบาทมันไม่ใช่นะครับเชลซีไม่ใช่ นะครับ ต้องแยกตรงนั้นออกคือมันทำให้ระยะเวลาที่คายฮาแวร์ตซ์จะปรับตัวมันต้องยืดออกไป นะครับที่เขาตัดเขากักตัวไปสิบสี่วันอะนะครับ โอเคผมพูดในเกมนะครับครึ่งหลัง เชลซีพยายามนะครับ คือจะใช้ความเร็วของติโมแวนเนอร์คือช่วงนั้นนะก่อนที่ไคฮาแวร์ตซ์จะโดนเปลี่ยนตัวออกในนาทีหกสิบเจ็ดอ่ะ นะครับคือตอนนั้นก็นำแล้วแหละคือเชลซีพยายามเหมือนเหมือนแลมพาร์ดให้ติโมแวนเนอร์กับไคฮาแวร์ตซ์ยืนฝั่งเดียวกันไปเลยนะครับแล้วก็เล่นร่วมกันนะครับ แล้วจนมาได้เตะมุมแล้วเมสันเมาส์เปิดให้ซูมาโหม่งลูกนั้นโอ้โหเนี่ยเหมือนตามภาพเลยครับ ลูกนั้นสำคัญมากเลยครับ สองหนึ่ง ตรงนั้นอ่ะ คือทำให้โอ้โหคือแบบ ในสนามแล้วก็แฟนบอลเองก็พยายามแบบก็กดดันก็โอ้โหจะได้ประตูไหมคือแบบ แวนเนอร์ มีโอกาสยิงประตูก็เยอะอะไรประมาณนี้แบบมันยังทำไม่ได้อะซูม่ามายิงเนี่ยครับ สองหนึ่ง ขึ้นนำไปอะ ตรงนั้นมันโล่งไปเลยนะครับแต่ว่าก็ยังกดดันอยู่บ้างนะครับ หลังจากนั้นแลมพาร์ดคือเห็นแล้วครับ ว่าไคฮาแวร์ตซ์ก็ คือแบบอาจจะรับมือคือสังเกตนะครับในเกมอ่ะคาลวินฟิลิปตามฮาแวร์ตซ์คนเดียวเลยนะครับไม่ได้ตามใครเลยนะครับ เห็นเลยอ่ะสังเกตในเกมอ่ะชัดเจนมากเขาตามเลยครับตามไคฮาแวร์ตซ์คนเดียวเลยนะครับ คือแลมพาร์ดก็เลยจะใช้ประโยชน์ของมัตเตโอโควาซิชที่ครองบอลได้ดีด้วยแล้วก็ เขาวินฟิลิปเขาไม่ได้เร็วมากอะไรขนาดนั้นคือแบบ โควาซิชจับบอลแล้วกระชากไปเองเลี้ยงไปเองได้อะไรแบบนี้ก็เลยเปลี่ยนตัวในนาทีหกสิบเจ็ดครับเอา ไคฮาแวร์ตซ์ออกส่งโควาซิชออกเออผมลืมพูดไปในช่วงครึ่งแรกครับที่ฮาคิมซีเยตเจ็บโอ้โหก็เสียดายเหมือนกันต้องตามอีกต่อไปนะว่าอาการจะหนักขนาดไหนนะก็เปลี่ยนคริสเตียนพูลิซิชมา ตอนแรกเนี่ยพูลิซิชก็ยืนฝั่งขวานะครับ แต่ไปไปมามาอยู่ฝั่งซ้ายประจำการตำแหน่งเดิมแล้ว ผมบอกนะครับว่าตำแหน่งที่ติโมแวร์เนอร์ผมว่า ถ้าจะลงตัวจริงผมว่าปีกขวาโอเคนะครับวันนี้ ทำแบบทำได้ดีปกผิดปกติไปอะนะครับ ปีกขวาเออผมเข้าใจว่าแบบ ทำได้แบบ เกินคาดอะเพราะว่าอยู่ปีกขวานะครับ แล้ว ลีดส์เขาพยายามจะบุกแต่ว่าเชลซีก็ตั้งเกมรับตั้งโซนแบบ รับมือกับทางเกมรุกของลีดส์ได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเอาชิลูออกนะครับเพราะชิลูเริ่มเก็บบอลไม่ได้นะหลังช่วงหลังๆมาครับก็แบบลีดส์เขาพยายามดักบอลไม่ให้ บอลถึงชิลูง่ายๆอะไรแบบนี้ครับแล้วก็ส่งแทมมี่ลงมา ผมก็ไม่ได้อะไรนะก็โอเคก็ตามตำแหน่งไปนะครับแล้วก็ให้ติโมแวนเนอร์ไปเล่นปีกขวากลายเป็นทำได้ดีครับจนมาได้ประตูชัย นาทีเก้าสิบสองครับ โควาซิชลากขึ้นบอลขึ้นมาแล้วก็จ่ายทะลุช่องแวนเนอร์โอ้โห speed เขาครับเหลือกินครับ หนีเป็นวานะครับแล้วก็เปิดเข้ากลางพูลิซิชก็ชาร์จด้วยซ้ายเข้าไปนะครับแย่ จิ้มแบบจิ้มบอลด้วยซ้ายเข้าไป สามหนึ่ง จบเกมแบบฝังเลยนะครับคือได้ลูกนี้คือฝังจบเกมทำให้เชลซีได้สามคะแนนไปแล้วพูลิซิชไปเรียกใบเหลืองจากราฟินญาได้ช่วงท้ายเกมพอดีนะครับช่วงเก้าสิบสี่นะครับโทษแค่สี่นาทีนะครับจบเกมไปเชลซีเอาชนะไป สามหนึ่ง ผมบอกเลยนะครับว่าตำแหน่งที่ติโมแวนเนอร์ มองข้ามไม่ได้คือปีกขวาแล้วครับตอนเนี้ย คือต้องเข้าใจครับพอเขาไปเล่นปีกซ้ายเนี่ยเขาต้องตัดเข้าในแต่ปีกขวาคือหน้าที่เขาเขาวิ่ง วิ่งแข่งได้เลยอ่ะคือเลี้ยงแล้วออกด้านนอกวิ่งแข่งไปได้เลยนะครับ อาจจะเป็นตำแหน่งที่แฟรงค์แลมพาร์ดได้เห็นว่าแบบเอ้ยอาจจะให้แวนเนอร์ไปยืนประจำปาปีกขวาก็ได้ถ้าซีเยตลงไม่ได้เกมนัดต่อๆไปอะไรแบบนี้แบบเกมหน้าเจอเอเวอร์ตันอะไรเงี้ยนะครับคาสโนด้ายังไงก็ได้ไม่มีปัญหานะครับโอดอยลงก็ได้นะครับแต่ว่าเกมกับเอเวอร์ตันสุดสัปดาห์หน้าเนี่ย อาจจะเป็นติมูแวนเนอร์ก็ได้นะครับปีกขวาปีกซ้ายปูลิสิตกองหน้าชิลูอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีโอกาสมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ ดูรายชื่อที่แลมพาร์ดจัดมาโอ้โหก็ อ่าปรับตำแหน่งตรงไคฮาแวร์ตครับคือใส่ไคฮาแวร์ตลงตัวจริงไปเลยนะครับคือแลมพาร์ดเหมือนพยายามจะไม่ drop เขาอะครับแต่ว่า ต้องให้แฟนเชลซีเข้าใจว่าต้องพยายามปรับความเข้าใจกันใหม่นะครับเลือกไคฮาแวร์ตเนี่ยต้องให้เวลาเขาไปหน่อยนะครับ นะ แล้วเพิ่งเขาเพิ่งกลับมาลงเล่นเต็มๆแบบ เกมก่อนหน้านั้นเองนะครับ ที่ ลงมาแบบไม่กี่นาทีกับสเปอร์แล้วมาเล่นกับเซบีย่าอะไรแบบนี้มันต้องเข้าใจเกมไปเรื่อยๆเข้าใจจังหวะกับเพื่อนใหม่อย่างเงี้ยครับคือแบบล้างสนามไปสิบสี่วันคุณต้องเข้าใจนะครับ ก็เลยผมก็ไม่ได้ตำหนิอะไรเขาอยู่แล้วนะไม่ใช่ว่าเล่นแย่จนต้องว่าตำหนิเยอะมันไม่ใช่นะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีนะครับแล้วก็กลางๆแล้วกัน นะครับ ส่วนซีเยจะต้องตามต่อไปเพราะว่าก็เสียหายพอสมควรนะครับอาจจะนัดหน้าคงไม่มีโอกาสได้ลงแน่เจ็บแฮมสตริงเนี่ยเขาคงต้องพักเป็นอาทิตย์นะครับ แต่โปรแกรมที่เหลือช่วงเดือนธันวาผมก็บอกแล้วมันจะ บีบและเยอะมากนะครับมันจะถี่มากนะครับ ดังนั้น ก็นักเตะแต่ละคนก็ต้อง รักษาร่างกายแล้วแบบไม่ให้เจ็บเยอะนะครับภาวนาไม่ให้เจ็บนะครับเพิ่มเติมอีกนะครับ ก็เป็นซีเอเพิ่มเติมมานะครับ โกเบนเมนดี้ครับ back four วันนี้ทำหน้าที่ดีมากทั้งทั้งลิสเจมทั้งชีเวลนะวันนี้ทำหน้าที่ดีมากนะครับ แต่ส่วนคนที่ผมประทับใจมากนะครับวันนี้ครั้งแรกเลยครับตั้งแต่ดูเมสันเมาส์เล่นมาวันนี้ประทับใจเขาที่สุดนะครับ ในส่วนของผมนะ ถ้าแมวด้วยผมเลือกให้เมสันเมาส์นะส่วนตัวผมเองนะครับ ลิสเจมกับชีเวลคือก็อยากจะให้เหมือนกันแต่ว่าเมสันเมาส์ผมให้ดีกว่านะครับไอช่วง ครึ่งแรกกับต้นครึ่งหลังอะนะครับ เจ็ดสิบนาทีเอาง่ายๆเจ็ดสิบนาทีของเกมอ่ะ โอ้โหเมสันเมาส์ วันนี้ คือแบบชิงจังหวะเล่นก่อนตลอดนะครับไม่ไม่รอให้ลีดตั้งเกมอ่ะจับจังหวะได้หนึ่งสองอะไรแบบคือจังหวะแรกเขาเข้าถึงเลยอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนชิลูก็ บอกแล้วครับเขาเป็นกองหน้ามีประโยชน์มาก คุณก็ได้เห็นเขาก็พิสูจน์แล้วนะครับ ส่วนแวนเนอร์ เขาได้อานิสงส์ไปนะครับ ผมว่าเดี๋ยวมีบางเกมที่แลมพาร์ดจับไปเล่นปีกขวาแน่นะครับ ส่วนพูลิสิต กับโควาซิชลงมาก็โอเคนะครับดีอยู่แล้วนะครับค่อยๆปรับกันไปนะครับเดี๋ยวก็จะเล่นดีขึ้นกว่านี้เดี๋ยวยิงประตูได้วันนี้พูลิสิตก็ น่าจะเพิ่มความมั่นใจเขาไปเรื่อยๆนะครับ แต่สถิติเนี่ยครับโอ้โห นะครับ ยิงยี่สิบสามเข้ากรอบสิบมันไม่ครึ่งอีกแล้วอ่ะอยากจะให้ครึ่งหนึ่งอ่ะครึ่งต่อครึ่งนะครับ แล้ววันนี้ครูทัชบอลครับเป็นครั้งแรกที่เชลซี มันไม่ถือว่าครั้งแรกในครั้งนี้คือแบบก็มีบางเกมแต่ ในรอบหลายๆเกมอ่ะเชลซีทุกอย่างจะส่งบอลมากกว่าคู่แข่งกับทัชบอลน่ะเยอะกว่าคู่แข่งแต่วันนี้ลีดส์ทำได้เยอะกว่าทุกทั้งสองอย่างเลยนะครับ ยกเว้นแค่ การโอกาสยิงแต่เชลซีเนี่ยครองบอลดูครับน้อยกว่าลีดส์เนี่ยคือมันเป็นบอลแบบ แบบพิเศษของเขาเองนะของลีดส์นะครับ ก็เลย แต่มันดีที่ว่าเชลซีรับบอลรับมือได้ดูการ tackle ครับเยอะกว่าเชลซีอีกนะครับเคลียร์บอลก็เยอะกว่านะครับ แต่เชลซีเนี่ยครับ จุดตรงเนี้ยที่เชลซีมีในฤดูกาลเนี่ยไม่มีฤดูกาลที่แล้วไม่มีนะครับคือ ความมั่นคงในแดนในแดนกลางกับกองหลังนะครับความมั่นคงอ่ะ นะครับรับมือกับเกมรุกได้อะไรเงี้ยเนี่ยครับคือสิ่งที่ฤดูกาลนี้มีนะครับ ฤดูกาลที่แล้วไม่เจอแบบนี้นะครับ ที่แบบส่วนมากได้เจอ เนี่ยครับคือความมั่นคงความสม่ำเสมอตรงนี้แหละครับก็เลยทำให้เชลซีเก็บชัยชนะเกมนี้ได้เอาตัวรอดมาได้นะครับ ก็โอเคครับนี่เป็นก็เป็นทั้งหมดนะครับสำหรับช่วง AfterTheMatch นะครับ ผมให้สังเกตแค่นั้นนะครับว่าแวนเนอร์ผมว่าแลมพาร์ดว่าต้องมีทักเกมครับจับเขาไปยืนปีกขวาแน่นะครับเขาทำได้ดีนะครับวันนี้ นะครับสำหรับติโมแวนเนอร์ถึงแม้จะยิงไม่ได้ผมก็เห็นใจนะครับยิงจน ลูกไม่มีลูกที่เมสันเมาส์ส่งครับจาก แบบเปิดโค้งหักมามาเสาไกลแล้วแวนเนอร์ยิงอ่ะโอ้โหน่ะ ถ้าเข้าก็โอเคคือ สีหน้าคือเหมือนยิงจนท้ออะไรประมาณนี้เหมือนที่ ที่ผมคิดนะนะแบบโอ้โหแวนเนอร์แบบยิงจนท้อเลยแบบเมสันเมาส์ก็ส่งถวายพายแบบก็โอเคเห็นใจกันไปนะครับแต่ว่า เนี่ยครับชัยชนะแบบเนี้ยคือทำให้ทีมมันรวมเป็นหนึ่งแล้วไม่มีอะไร ที่จะ แบบว่ามาต้องมา แบบว่าคล้ายๆมาติดติดอะไรกันมาต้องแบบโอ้โหทำไมจังหวะนั้นมันต้องมามีแบบมีประเด็นคุยอะไรหลังหลังเกมอะไรแบบเนี้ยนะครับไม่ต้องมานั่งขัดแย้งอะไรกันแบบนี้นะครับโอเคครับก็รวมเป็นหนึ่ง ตอนนี้ก็จ่าฝูงชั่วคราวไปก่อนนะครับก็เราก็พยายามเกาะกลุ่มไว้แล้วกันนะครับสิ่งสำคัญผมบอกแค่นะว่าคือเกาะกลุ่มผู้นำไว้ก่อนนะครับไม่ต้องกระทั่งว่ามองไปถึงเฮ้ยจะต้องเป็นแชมป์แน่อะไรแบบนี้อย่าพึ่งนะครับเกาะกลุ่มไว้นะครับนี่เป็นผลดีกับเชลซีนะครับก็ก่อนจากไปนะครับยังไงก็ฝากกด Subscribe ช่อง HeartOfBlue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับผม